ตกใจเลย
ฉันบอกว่า ร่างที่หาเงิน กับร่างที่ใช้เงิน อุ๊ย รู้ปะวะว่าเป็นฉัน
อืม
อายุสี่สิบสองไม่มีสามีไม่มีลูกแถมยังซื้อเค้กเองอีก
อืม
อ่ะไปต่อติ๊กเกอร์ให้หน่อย
รู้ได้ไงว่าเราอายุสี่สิบสอง
บ้า เพิ่งจะยี่สิบแปด ไม่ใช่เพิ่งจะสิบแปด
ตอนไหนอ่ะ
แปดไม่หยกหยก เสื้อกีฬาป้ายส้มใหม่เกรดบี
ยังไม่พร้อมที่จะ สี่สิบตอนนี้อะเป็น ทุกคน
คือลูกค้ารอเยอะ
อืม
โอเค ไม่ใช่ว่ามาพูดกันแถวเนี้ย
เด็ก
เออ ขับรถมาจากนู่นท้ายซอยไม่คุยกัน
ตั้ง นานไม่คุย
พอมาถึงหน้าก็ดังเอาเลย
ตะโกนด้วยนะ
โอ้ย เออตามเลยเห็นไหมล่ะ
หนูบอกว่าเหมือนจุดรวมพลเลยนะโกดังเรา บางทีก็เดินกันมา
ไม่คุยล่ะ
ออกมาถึงหน้าโกดังหยุดจอดกันตรงเนี้ยเป็นกลุ่มแล้วก็
เอิ๊กอาร์ก
แล้วเราก็ไลฟ์ไลฟ์แล้วเป็นเวลาเราไลฟ์อยู่ด้วยนะประเด็น เงียบ
เขาไม่ได้คุยกันเว้ย
หรือว่าในที่ทำงานเขา
เรียกไม่
ห้าม
สั่งห้าม
ให้ห้าม
คุย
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 เออเออไม่แน่นะที่ที่ทำงานอาจจะ
เขาก็เลยมาคุยกันตรงนี้ตลอดเลย
เออห้ามคุยเลย
เขาก็เลยมาคุยตรงนี้
เออถ้าคุยแล้วจะโดนหักเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เปิดเอาใจสายสปอร์ตด้วย
เอามาเปิดไปทีเดียว นะเพิ่งจะของมาเปิดไปทีเดียว
แล้วแมสตรงไหนแม่แม่ หยิบแมสให้หน่อย แจ้งเห็น
เรียบร้อย
แม่เลยอ่ะ
เห็นปุ๊บเรียกแม่เลยอ่ะ แม่
จับได้นะจับได้
ดี ใจดีใจโอ้ดีใจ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 
คืออาการดีใจ
ดีใจแบบไหนนะ
ดีใจมาก ไปแอบนอนมาใช่ไหมเนี่ยโหขี้ตรงขี้ตา แต่วันนี้มาขายช่วยไหมช่วยแม่ขายของบอกพี่ๆเร็ว เอาคุยคุยกับแม่ก่อนมาเลย เจนเรียกหน่อย
เลยครับ
มุกเรียกหน่อย
รวย รวย
มารวยครับลูก
รวย
รวยครับ
รวยเป็นไรอ่ะ
ไม่อยู่นี่รวย มารวย
อืม
จะให้จะให้รวยคุยกับพี่ๆกัน
เสื้อผ้า
เรื่องมัน
โอ้โจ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 
จะมีเสื้อผ้า
อ่ะมาอ่ะอ่ะ
ใส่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 
คุยกัน รวยครับ
เอาเหรอ
รวยครับเดี๋ยวช่วยแม่ขายของกันเร็ว
ใส่ ใส่มันได้
เร็วๆเดี๋ยวแม่จะให้ไปเล่นละ
อยู่ข้างหน้าดิก็เลยทำตามเลย
เอาช่วยแม่ขายของกันเร็วแม่เรียกแม่ก่อน แม่ อ่ะเรียกแม่ก่อนเร็ว แม
นี่กี่โมง่ นี่กี่โมง
โอ้ อ่าปัจจุปัจจุ อุ้ยทำไมรวยมันสกปรกงี้วะ
ลูกเขาอาบน้ำให้แล้ว
อาบกี่โมง
อาบน้ำแห้งอ่ะใช้
ถุงไอ้รวยด้วยเหรอ
รวยเนี่ยนะอาบ
ตอนนั้นอ่ะ
เช็ดรวยเหรอ
เช็ดใครบ้าง
โอ้ยพี่แม่
ฉันเห็นมีตัวเดียวที่ให้เช็ด
ไม่ใช่ ไม่ใช่บนโต๊ะนี่ table table ไม่ใช่ห้องลูก
มุกบอกว่า
เขาก็หยิบมาให้เป็นกล่องเลยเจ๊ก็ใส่ให้เขาน้อย
มุกบอกว่า
ข้างล่างดาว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  เออรองเท้าอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ถุงแมสแมส
ไม่ใช่
มามา
ถึงว่านะเอาอะไรอัพเปเรามาสองปีนะ
โอ้
ที่อยู่มาเป็นสิบปีแล้ว
yes
เย็นเย็นจังเลยอ่ะ
กัน
เออ
โอ้
เอาแมสไปเปิดเอาถุงในตู้ อะไร แม่ฟังพี่ไม่เข้าใจอีกเหรอวะ
นะ
มาแล้วนะเลยเจ๊พูดไม่เข้าใจนะ
เข้าใจ
พูดไม่รู้เรื่องนะ
จะให้เราเป็นคนพูดปะล่ะ
อธิบาย ได้แล้วหนึ่ง
แล้วรองเท้าก็หล่อตลอด
เออ
สวัสดีครับ อืม เข้ามาเยอะแล้วมาพี่โอ้วันนี้แต่งตัวเหมือนป้า แบบสบายมาก มีขายนะคะกางเกง กางเกงมีขายนะคะ รุ่นนี้สองพันเก้าอุ้ย มาจ้ะ คุณพี่บอกมารวยน่ารักมาก ขอบคุณครับ มารวยเป็น introvert พี่ชอบอยู่ตัวเดียว
ไปไหนวะ
อืมนู่นไง
กลัวโดนไง
นอนอยู่นู่นอ่ะ ที่วันนั้นลูกค้าจะเอาอีกมีกี่ลูกสามลูกเธอเอาให้เขาไปแค่นั้นก่อนใช่ไหม
อืม
มีทั้งหญิงทั้งชายเลยอ่ะ เข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจหรือยัง อ่านไป สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนฝากเคาะจอเคาะใจด้วยนะครับ สายสปอร์ตอยู่ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เป็นเสื้อกีฬา
สายสปอร์ต พี่เมย์หันพัดลมเลยครับ ตัวไหนขึ้นตัวนี้เหรอ
บิ๊กโลโก้
อาร์มี่ มีป้ายเดียวเลยตอนนี้
มีมีอินซีกับส้มใหม่
อ๋อ อินซีกับส้มใหม่มีสองป้ายจ้ะ ทหารตอนนี้มีสองป้ายนะ อินซีกับส้มใหม่นะจ๊ะ
เราก็บอกว่าใหญ่
อะไร
ถูกปะ
เฮ้ยไม่หมดแล้ว
แขนยาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาลงเลย เบาเบา มาจ้ะ สายสปอร์ตมาทางนี้เลยค่ะ วันนี้ลงใหม่นะคุณพี่ เสื้อกีฬารวมนะจ๊ะ รวมชายรวมหญิงเกรด บี big logo ก็มาจ้ะแม่ โอ้ยส่งตัวเลย หัวผ้าแบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะจ๊ะ ออกมากออกน้อยแล้วแต่กระสอบ เรื่องแบรนด์เนี่ยการันตีไม่ได้นะคะ รุ่นนี้เขาจะเป็นงานเกรด บี พี่ๆเอาไปต่อยอดทำทุนกันนะ ต้นทุนถูกๆนะคะ รวมชายรวมหญิงรวมกีฬานี่มีคอปกด้วยเห็นไหมเป็นงานคละไซส์เลยนะคะ ยกกระสอบไปแล้วอย่าลืมเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะ แยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยก่อนที่จะเอาไปขายนะจ๊ะ นี่เห็นไหมมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่คละปะปนกันไปคุณพี่ อย่าลืมเปิดคัดแยกหัวผ้าเสร็จ เอาไปรีดไป clean เอาไปซักกันก่อนด้วยนะ อุ้ยตัวนี้สวยอะ คละไซส์เลยเห็นไหม เข้ามาแล้วฝากติดตามด้วยนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้เปิดกีฬา ใครรับรีวิวแจ้งเลย สวัสดีค่ะพี่อนุรักษ์ พี่อนุรักษ์เข้ามาแล้วทักทายกันได้ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ ว้าวสวยจังเลย
โอ้โหเจอตัวก่อนเลย
อันนี้เอาหมดเลยเหรอ
ไม่มีเสื้อกล้ามอยู่
คุณจะเอาเซ็ตเสื้อกล้ามอย่างเดียวเหรอ
ไม่อะไรมีเสื้อกล้ามนะ มีกี่ตัวของเลย
แล้วเสื้อกล้าม
ไม่เยอะ
ตัวแรกเลยนะ โอ โอ เอ็ม ซี มาจ้า อะไรอ่ะ ไม่เห็นเม้นเหรอว่าไงคุณพี่จ๋าพอดีไม่ได้เดินมาอ่านเลย เท่าไหร่นะ สามเก้า สามเก้าศูนย์ศูนย์ ใครรับลูกรีวิวอ่ะพิมพ์รับรีวิวได้เลยจะได้ทุกตัวที่แคร์โชว์นะคะ ใครจะเอารีวิวพิมพ์รับรีวิวนะหรือจะเอากระสอบใหม่ไปเปิดลุ้นเองก็ได้ค่ะมาชมกันต่อนะนี่ big logo ค่ะอันนี้เป็นเซตเสื้อกล้ามนะเรามาดูงานเสื้อกล้ามกันบ้างนะจ๊ะรวมชายรวมหญิงมันจะมีเสื้อกล้ามนะคะแขนสั้นแขนยาวนะคะอย่าลืมเปิดคัดเปิดแยกด้วยนะทุกคนค่ะแล้วที่สำคัญ ซักรีดอะสำคัญมากๆเพราะว่าเขาเป็นงานเกรด B นะเปิดคัดเอาไม่ต้องเยอะค่ะพี่เอาสักแบบแปดสิบตัวร้อยตัวก็พอนะส่วนที่เหลืองานไม่สวยเปื้อนเสียนะคะซักซ่อมไม่ได้หรือยังไงพี่ๆคัดแยกคัดทิ้งคัดแจกคัดบริจาคไปเลยก็ได้นะคะ นะ ดาร์ทค่ะ ถ้ารับแจ้งค่ะได้เลย
จ้ะ
ลูกชายพี่เสียงลูกชาย
เสียง
ลูกชายเรียกชุนอย่างเงี้ยเหรอ
เสียงร้องปะ
เธอลูกเรียกเราว่าชุน
รอลูกอยาก อะไรนะ
คิดถึงคิดถึงชุน
ไม่ใช่ลูกอยากอยู่ข้างนอก
ของอัง อังอันนี้เซ็ตแขนยาวเหรอ
จุ๊บ
จุกรู จุกรูจุกรู
ไม่อยู่นี้ ดู
หล่ออ่ะ
เออ
อย่าง
ไม่ชอบตัว
มา big logo อีกแล้วค่ะว้ายเห็นไหม ถ้าเป็นแบรนด์อะไรพวกเนี้ยคัดแยกทำราคาได้นะจ๊ะนี่เห็นไหม แต่ว่าเกรด B อ่ะคุณพี่เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปขายแบบถูกๆนะคะต้นทุนไม่ได้แพงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอางานเกรด B กันนะใครอยากได้งานใหม่อยากได้งานสะอาดหน่อยค่ะจะแนะนำเป็นเกรด A ค่ะแต่ว่าราคาก็จะแตกต่างกันด้วยนะจ๊ะมีเสื้อแบบคอปกด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นงานรวมกีฬานะจ๊ะ ยืดยาวป้ายโลกอะไม่ได้เปิดเลยคุณพี่ แต่วันนี้น่าจะเปิดไม่ทันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแค่จะไล่ให้อีกทีนะ
เดี๋ยววนมาให้พี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวเพราะว่าเพิ่งเปิดไปยืดยาวอ่ะเพิ่งเปิดไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ ยืดยาวป้ายโลกเพิ่งเปิดไป แต่เดี๋ยวจะวนกลับมาให้จ้ะ อยากได้อะไรอ่ะ อุ้ย พิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้เลยพี่ เพราะว่าเผื่อแบบ เออ เราไม่รู้จะเปิดอะไร เดี๋ยวเราจะเปิดให้นะคะ เนี่ยเห็นไหม
ยืดยาวเพิ่งเปิดไปเมื่อ
เดือนที่แล้ว
ไม่ไม่กี่วันนี้เอง
หรอ
เพิ่งเปิดไปอืม
เออ เอามาจ้ะ
เดี๋ยววนมาให้
เดี๋ยววนให้ อยากได้อะไรพิมพ์ พิมพ์สอบถามกันไว้ได้เลยนะคะ นี่ตัวอย่างหัวผ้าจากกระสอบที่แค่เปิดรีวิวนะจ๊ะ ในกระสอบเขาจะมีหัวผ้าน้ำสองห่างผ้านะ ให้ทุกคนคัดแยกก่อนที่จะไปขายอีกทีนะพี่ขาเนี่ย แม้มีทั้งชายมีทั้งหญิงคือยกไปหนึ่งลูกเนี่ย โอ้โห เปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยจ้ะ ใครอยากได้งานอะไรนะคะ ทักสอบถามได้เลย ใครใช้ของเยอะๆทักมาได้เลย อยากได้งานเกรด A เกรด B มีงบเท่าไหร่คือแจ้ง ทักแชทมาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ อู้เห็นไหม ฟอกหล่อๆอีกแล้วครับ พวกเนี้ยเราต้องคัดต้องแยกนะคะ ที่สำคัญต้องซักรีดพี่จ๋า มันถึงจะดูแบบทรงสวยนะคะ มีหมวกด้วยตัวนี้ มีคนรับหรือยังเอ่ย แต่คิดว่า พี่ๆคงไปขายของกัน
ตอนเย็นมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เหมือนแบบอืม
ไลฟ์ไลฟ์ทิ้งไว้
มาดูย้อนหลังเอาตอน ดึก
ฝุ่น ฝุ่นแต่ฝุ่นกรุงเทพเริ่มดีขึ้นแล้วแหละทุกคน เอามา นี่ ทรงผู้ชาย ทรงผู้หญิงนะคะ เห็นไหม แค่ให้ดูหมดเลย มันจะมีคอปกด้วย เพราะว่าบางคนถามว่ามีคอปกไหมนะคะ มี เพราะว่าเขาจะเป็นงานรวมกีฬาค่ะพี่ มันก็จะมีข้อปงข้อปกอะไรพวกเนี้ย แขนสั้น แขนยาว แขนกุดนะคะ คระปะปนกันไป โอ้ย นี่น้องอันจ้ะน้องอัน หล่อๆเลยค่ะ อยากดูงานอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยพี่จ๋า ใส่เดี่ยว เห็นไหม ตัวไหนไม่สวย ตัวไหนเลอะเปื้อนเปื้อนพี่ก็คัดแยกคัดทิ้งไปก่อนนะ
มา เลยมา มันจะลื่นตั้งไม่ได้
เป็นผ้าเนี้ยนะ คอปกนะจ๊ะ ให้ดูได้หมดเลยพี่ลองพิจารณาดูก่อนนะ ว่าเฮ้ยออกสไตล์ประมาณเนี้ย ใช้ได้ไหมนะคะ อันนี้ของเพิ่งลงเมื่อวานนะ ของลงล็อตนี้ใครก็เปิดรีวิวให้เลย นี่ คอป่งคอปก มีหมด ไปคัดไปแยกน่ะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะ ผู้หญิงสาวเอาอีกแล้ว นะ เอาจริงมาหลายรอบแล้วแต่เปิดรีวิวไปแค่รอบเดียวเอง
แต่หนูน่ารักมากเลย
เออน้องมันแบบว่าผู้หญิงอ่ะพี่
งานแบบใช่พี่
ผู้หญิงน่ารักน่ารัก ป้ายห้อย
เป็นผ้าที่เหมาะกับหน้านี้
เนาะ ใส่แล้วแบบเย็นๆ
มาก
เอาจริงคือ ใส่แล้วแบบว่าไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้พี่แบบว่าใส่อยู่บ้านอย่างเงี้ย เย็นๆ ยาวไหนค่ะไหน เนี่ย เปื้อนหน่อยเอาไปคลีนเพิ่ม ใครอยากได้งานสะอาดไปเว ไปเกรด A นะ ไปแบบ A เลย ใครชอบงานถูกๆนะ ไม่ได้จับแบบว่า อะไรแพงมากนะ เอาเกรด B นะคะ ให้ดูได้หมดเลยนะจ๊ะนี่ ขอบคุณสำหรับหัวใจครับ ข้างหลังเก็บเลยก็ได้เลย ออกคล้ายๆกันเนี่ย ออกประมาณนี้แหละพี่ น้องอันค่ะ ใครรับได้ทุกตัวนะ แจ้งมาเลย ผ้าแบบบางๆ เหมาะกับหน้าร้อนมาก เอาจริง เอาจริง เหมาะกับหน้าร้อนมาก
ถ้าเย็นเย็นถ้าแบบเออ ได้ว่านี้อะ
เข้ามาแล้วฝากขอจอขอใจขอบคุณสำหรับหัวใจครับ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะจ๊ะทุกคน ฝากกดติดตามด้วย สายเดี่ยวไม่มีจ้า สามเก้าค่ะ สามเก้า อุ้ย ฟิน โอ้ยสวยเลยอะ
เฮ้ย
ตัวนี้สวยเนาะแพท ทำไรอะแพท
นี่ มีมาด้วยนะเนี่ย
พี่เซียใส่ไหมแพท ตัวนี้สวยจัง
ปลา ปลาปลา
ตาปลาเหรอ
ปลาปลา ไม่ได้แบบ
อุ้ยแบ็คพิงค์ แขนยาว
อืมมา
ใครรับรีวิวแจ้งนะ ได้ทุกตัวเลยจ้า สิบอะไรสิบ เอาสิบเหรอ อย่าหลอกนะ เอาสิบก็ทักมาคุยกันเลยดีกว่า โทรมาเลย ส่วนตัว ศูนย์แปดแปด ทักมาส่วนตัวมาเลย ศูนย์แปดแปด ใครรับรีวิวนะ แคป แคปหน้าจอนะจ๊ะ อุ๊ย ทำไมมัน ติดอ๋อ แคปหน้าจอได้เลย